เหลืออยู่อย่างเดียวนั่นก็คือ
หน้าอก
อกทรวดทรงของเรานั่นเองนะคะ
น้อยอ่ะมีคนทักว่า
หน้าอกเล็ก
มีบุตรมาแล้ว2คนนะคะหน้าอกก็
ยังคอย
ใส่เสื้อผ้าแล้วมันดูไม่สวย
เป็นทรงขา
อยากแต่งตัวสวยค่ะแต่งตัวไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ เนสประกายเพชร มิสแกรนด์น่าน
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกหมีนะคะสิริการกองจับค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทัศนีกลิ่นมาลีค่ะ
สวัสดีค่ะนิกนะคะ
ต้องบอกเลยว่าที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ เขาเป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานจริงๆค่ะ แล้วรีวิวก็เพียบเลย แล้วก็ปลอดภัยจริงๆค่ะ เนสอะได้ดูสถานที่ดูการบริการที่นี่นะคะ ดีมากๆเลยค่ะเนสก็เลยมั่นใจที่เลือกที่จะทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกที่นี่ค่ะ
คือไม่ต้องลังเลเลยเลือกที่นี่เลยค่ะ โรงพยาบาลเอเซียค่ะ คือทำดีมากแล้วก็พี่ๆพนักงานทุกคนคือบริการดีมาก ให้คำแนะนำดีมากค่ะ
สนใจมีคนรีวิวเยอะด้วยค่ะ ก็เลยเข้ามาดูแล้วก็สอบถามทางโรงพยาบาลดูค่ะ
สำหรับคนที่ลังเลหรือไม่มั่นใจในโรงพยาบาลเอเชีย แนะนำให้มาที่นี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ปลอดภัย 100%ค่ะ
ก็แนะนำโรงพยาบาลเอเชียค่ะ เพราะว่าไม่เจ็บแล้วก็ตื่นมาก็คือมีหน้าอก มันรู้สึกดีอะค่ะ ไม่ได้รู้สึกน่ากลัวอย่างที่คิด
หลังทำไปนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่า happy มากๆ มีแต่คนทักว่าเนทดูดีขึ้น ทั้งบุคลิกภาพก็คือสวยขึ้นค่ะ และเนทก็รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าก็ดูดีดูสวย และเราก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ อันนี้คือความภาคภูมิใจเลย
เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ รู้สึกว่าแต่ก่อนคือใส่เสื้อผ้าไม่สวยเลยคือแบนราบไปหมดเลยพอทำเสริมหน้าอกเข้ามาแล้วก็แบบใส่เสื้อผ้าสวยมากแล้วก็แบบว่าพอใส่เสื้อผ้ารัดรูปก็ทำให้เป็นทรวดทรงขึ้นค่ะ
แต่งตัวง่ายขึ้นค่ะทำมาพอดีตัวไม่ได้ใหญ่มากก็ใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นค่ะ ทรงสวย
รู้สึกมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ มีคนทักค่ะว่าไปทำที่ไหนมาหน้าอกสวยค่ะ
มีคนทักค่ะ แล้วก็มีคนถามมาเยอะว่าทำที่ไหน ก็แบบหน้าอกสวยอะไรประมาณนี้ค่ะ แผลเล็กดีอย่างเงี้ยค่ะ
สวยปลอดภัย
มั่นใจ
เอเชีย